Master Cool KOOL หุ้นคูครับ ขายเครื่องทำความเย็น ดูภาพใหญ่ก่อนครับ โอ้ สร้างดอยไว้ 9 บาท เข้าตลาดมาปี 2014-2015 ครับ ทำแนวรับอยู่บาทนิดๆครับ ทำราคาสูงสุดอยู่ 8 บาท 80 ตังค์ ลงมาปรับฐาน 44 สตังค์ ลงมาจบรอบไม่สวยนะครับ จบรอบไม่สวย เพราะหลุดบาท 1 สตังค์มานะครับ แต่ก็ตีเส้นเทนเส้นกดได้ครับ ปรับเป็นเดย์ สะบัดขึ้นมา รอบที่ 2 ก็ยังร่วงลงไปครับ ตอนนี้เริ่มย่อมาแล้ว ย่อมาพักฐานนะครับ คู่เริ่มกลับเป็นขาขึ้นแล้วครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่าประมาณ 70 ตังค์กลับเป็นขาขึ้นครับ แต่เส้น 200 วันบอกว่าต้องเหนือ 95 สตังค์ครับ เอาง่ายๆเลขกลมๆบาทหนึ่งคูจะขึ้นง่ายกว่า คูจะขึ้นต่อไหม อ่านแนวรับแนวต้านครับ แนวรับแรกบาท 1 ตังค์ แนวรับที่ 2 88 สตางค์ จริงๆมันไม่ควรหลุดตั้งแต่ 95 สตางค์แล้วครับ เพราะเทรนมันเหนือ 95 สตางค์จะเป็นขาขึ้นนะครับ แนวรับไอ้ 72 ตังค์ก็ไม่ควรหลุดลงมาครับ ไม่ควรหลุดตั้งแต่ 95 สตางค์แล้วครับ ผมตีไว้ให้ดูเฉยๆนะ แนวต้าน บาท 23 สตางค์ครับ ถ้ากลับขึ้นได้เนี่ยโหวิ่งกันฉลุยครับ แนวต้านถัดไปบาท 47 ครับ สรุปแผนคูราคาปัจจุบันบาท 13 สตางค์ครับ แนวรับแรก 1 บาทนะครับ แนวรับที่ 2 ก็คือ 95 สตางค์ไม่ควรหลุดครับ แนวรับหลังพิงฝา 77 สตางค์และ 88 สตางค์ครับ ไม่ควรหลุดครับ ไม่ควรปล่อยให้หลุดลงมา 72 สตางค์นะ เพราะมันอาจจะลูดลงมา 44 สตางค์ได้นะครับ แนวต้านบาท 23 ครับ เบรกได้เจอกันบาท 47 ครับ รอบนี้ถ้าตลาดดีๆ volume แรงๆอาจจะกลับไปได้ครับ เพราะว่าเขาสร้างฐานเนี่ยสร้างฐานสุดท้ายเนี่ย ก็ถือว่ามีแรงซื้อเข้ามาบ้างในราคาแนวรับ1บาทครับ นะครับแผนคู่ประมาณนี้ครับ ภาพใหญ่ยังไปไม่ไกลเลย นะครับ งบของเขา ไม่น่าถือยาวครับเพราะว่าเขาเคยกำไรแค่ปี62เนาะ นอกนั้นก็ติดลบตลอดเลยปี63ก็ยังติดลบอยู่3 ล้าน 5ครับ และไม่มีปันผลครับก็เลยเล่นเป็นเทรดเก็งกำไรตามกราฟแล้วกันเนาะนะครับ ลักษณะธุรกิจก็จะเป็นจำหน่ายผลิตภัณฑ์พัดลมไอเย็นครับพัดลมไอน้ำประมาณนี้ในอุตสาหกรรมครับ ภายใต้ตราสินค้า Master Cool นะครับ คู่ประมาณนี้ครับ